ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเข้าทางด้านฝั่งไทยนะครับ เข้าไปตรวจหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต วันที่ไปก็ คนค่อนข้างจะเยอะนิดนึงเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับ อันนี้ทางเข้าทางด้านฝั่งไทย หลังจากตรวจแล้วนะครับ เราก็จะข้ามมาด้านหลัง ก็จะเห็นว่าบริเวณนี้ก็จะมีคนขายซิมก็เยอะอยู่นะครับ ก็ มีส่วนที่มา แลกเงิน นะครับ ก็ต้องถามเรทให้ดีๆนะครับ บริเวณนี้ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนซิมได้ เปลี่ยนเป็นซิมลาว แล้วก็สามารถที่จะ แลกเงิน ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านฝั่งสปป.ลาวนะครับ เราก็จะไปสแตมป์พาสปอร์ตที่ตึกใหญ่ๆที่เราเห็นอยู่ตรงข้างหน้านะครับ ที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านะครับ ภายในเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านสปป.ลาวนะครับ ที่ด่านวังเต่า ในส่วนใครที่เดินทางมากับรถโดยสารที่มาจากอุบล รถเขาก็จะ ข้ามมาจอดรออยู่ที่ฝั่งสปป.ลาวนะครับ ที่ด่านวังเต่า ขาเข้าก็เสียอยู่ที่ 100 บาทนะฝั่งสปป.ลาวเขาเก็บขาออก ฝั่งลาวก็เก็บอีก100 บาท ในส่วนของฝั่งไทยทั้งเข้าและก็ออกฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งคนลาวแล้วก็ คนไทยฝั่งไทยนี่ฟรีทั้งหมด ในส่วนของเอกสารที่จะต้องกรอกนะครับก็จะมีชื่อสกุล วันเดือนปีเกิดเลขที่พาสปอร์ต วันที่ ออกให้แล้วก็วันที่หมดอายุแล้วก็เกิดอยู่ที่ไหน อาชีพอะไรแล้วก็ไป ลาวเพื่ออะไร นะครับพักอยู่โรงแรมไหนก็เบอร์โทรนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ในเอกสารที่จะต้องกรอก